เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ ของชาวเราทั้งหลาย โดยเฉพาะชาววัดปากน้ำ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพร้อมทั้งสมเด็จพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเสด็จมาในการสมโภชพระพุทธธรรมกายเทพมงคลที่วัดปากน้ำในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยที่ หลวงพ่อพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำนั้น ท่านเป็นพระเถระผู้เป็นนักพระปฏิบัติ จนหลวงพ่อได้เห็นธรรม ซึ่งเราชาววัดปากน้ำและศัพท์ใช้คำว่าเห็นพระธรรมกาย ผู้ใดเข้าถึงวิชาธรรมกายผู้นั้นจะเห็นเป็นพระพุทธรูปใส หน้าตักยี่สิบวาเกศบัวตุม ซึ่งทุกท่านที่เข้าถึงวิชาธรรมกายนี้จะเห็นโดยลักษณะเดียวกันโดยประการทั้งปวง หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งเป็นศิษย์และเป็นเจ้าอาวาสต่อมา ก็มีความเห็นว่า ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นมีบุญดีบารมีถึงก็ได้เห็นวิชาธรรมกาย แต่ผู้ที่ปฏิบัติแต่บุญยังไม่ดีและบารมียังไม่ถึง ก็ไม่สามารถจะอนุมานได้ว่าพระธรรมกายนั้นใหญ่โตสวยงามมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จจึงได้ดำริในการสร้าง พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนี้เป็นรูปธรรม และก็นับเป็นมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ทั้งสองพระองค์นั้น ทรงรับ ในการที่จะมา สมโภชพุทธกายเทพมงคลเท่ากับว่าสารเจตนาปรารภของหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จให้สำเร็จโดยประการทั้งปวง มวลอันตภาพทั้งหลายชาววัดปากน้ำนับว่าเป็นมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ต่อชาววัดปากน้ำต่อพระศาสนาและต่อประชาชนคนไทยโดยทั่วไป ทั้ง ฝ่าย บรรพชิตทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมาร่วมกันฉลองพุทธกายเทพมงคลนี้ด้วยความเต็มใจด้วยความตั้งใจด้วยความเอิบอิ่มใจ
ในนามของพสกนิกรชาวภาษีเจริญ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเขตภาษีเจริญนะคะ ขอถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พวกเราในนามของคณะศิษย์วัดปากน้ำเราปลาบปลื้มดีใจมากที่ได้ทราบข่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จมาประกอบ พระพระพิธีในการสมโภชพระพุทธธรรมกายเทพมงคล พวกเราดีใจเพราะเนื่องจากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะต้องการที่จะน้อมถวายบุญกุศลทั้งหมด เป็นมหากุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
ไม่ได้ทราบมาก่อนว่าจะมีการเสด็จพระราชดำเนินของทั้งสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เราก็ ปิติเนาะ <laughs> ก็ปลื้มใจมากปลื้มใจมากค่ะว่าในโอกาสนี้ก็ก็ขอพระองค์ทรงทรงพระเจริญนะคะ แล้วก็ ขอให้ พระองค์พระองค์พานะคะที่ทรงพระประชวรอยู่ทรงหายพระประชวรโดยเร็ววันนะคะ ก็น้อมน้อมบุญในการปฏิบัติธรรมนี้ให้พระองค์หายพระประชวรโดยเร็ววันค่ะ
วันนี้นะครับก็รู้สึกประทับใจครับที่วันนี้ได้มารับเสด็จนะครับล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ในวันนี้นะครับ ซึ่ง ทั้งสองพระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีสมโภชนับว่าเป็นมงคลแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนในที่มารับเสด็จในวันนี้ด้วยครับ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลเป็น พระพุทธรูปสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่ชาวต่างชาตินะครับจะต้องเข้ามาสักการะบูชารวมถึง คนไทยด้วยนะครับ
ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการทำความสะอาดครั้งนี้ในเส้นทางที่ท่านได้เสด็จมาวัดปากน้ำภายในเขตภาษีเจริญของเราค่ะ ขอให้ในหลวงและพระราชินีจงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ปลื้มปิติยินดีที่ท่านได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนประชาชนแถบภาษีเจริญ และทางเขตก็อนุญาตให้ข้าพเจ้าได้ทำการค้าขายข้าพเจ้าขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวและข้าวคลุกกะปิ ได้ข่าวว่าท่านบอกว่าอย่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนอนุญาตให้ขายของได้
ก็รู้สึกว่าปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจ ของ วินของเราด้วยครับ ที่ได้มา ยืนรอรับเสด็จพระองค์ท่านครับ
ก็สำนักเขตก็มาแจ้งแล้วว่า เอ่อในหลวงท่านจะเสด็จในวันที่ห้ามาฉลองสมโภชองค์พระใหญ่ ก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรในการค้าขายนะคะ เพราะว่าท่านบอกว่าให้ขายได้ตามปกติ ขอให้ในหลวงและพระราชินีทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพดี มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ แล้วก็ทรงพระเจริญจ้ะ
ทรงพระเจริญค่ะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ